คุณผู้ชมค่ะสำหรับเพลงใหม่ค่ะของซ้อแอนอรดีนะคะ ตอนนี้กำลังติดหนึ่งในมาแรงเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดเพิ่งปล่อยไปนะคะคุณผู้ชมค่ะในวันที่ 18 ที่ผ่านมานี่เองค่ะ โดยที่ทางซ้อแอนอรดีนะคะ บอกเลยว่ามาแรงมากๆนะคะ เริ่มโปรโมทเพลงมาเรื่อยๆ เริ่มมีคนรู้จักพอวันปล่อยจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่ายอดวิวนี่พุ่งเร็วมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ครั้งนี้นะคะทำเอาติด 10 ในมาแรงเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะโอ้โห อันดับที่ 10 เลยค่ะคุณผู้ชมคะติดเทรนด์ภายใน 12 ชั่วโมงแรกค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โห สุดยอดจริงๆค่ะ บอกเลยว่าติด 10 ในมาแรงนะคะคุณผู้ชมคะโอ้โห สุดยอดจริงๆค่ะ ออกพรรษาน้ำตาหล่นนะคะคุณผู้ชม ใครยังไม่ไปฟังนะคะ ต้องรีบไปฟังเลยค่ะสำหรับเพลงใหม่ของซ้อแอนอรดีนะคะคุณผู้ชมคะเพลงนี้ก็สนุกมากๆค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ได้เสียงไพเราะหวานๆนะคะของซ้อแอนอรดีนะคะได้ขับร้องนะคะพี่น้องค่ะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังจริงๆค่ะทำเอาแฟนคลับหลายท่านก็มาชื่นชมอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ โดยหลายท่านเนี่ยก็บอกว่าม่วนอีหลีจ้า ฟังได้เรื่อยๆบ่เบื่อฟ้อนนำพู้นแล้วว่าซั่นพี่น้อง ก็ต้องได้เสียงดีขนาดนี้ต้องได้อยู่แล้วสวยอีกต่างหากนี่นะคะ นี่ก็7ในมาแรงแล้วจ้าว่าซั่นพี่น้องคะสุดยอดจริงๆ โอ้โห สุดยอดมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะแฟนคลับก็กำลังปั่นนะคะกำลังดูแบบฟังเพลงนี้กันเยอะมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเพิ่งปล่อยไปแล้วก็มันกำลังจะฮิตติดหูนะคะ ตอนนี้ก็ติดในมาแรงแล้วนะคะพี่น้องคะสุดยอดจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ติดตามซ้อแอนอรดีอยู่แล้วนะคะ จะเห็นเลยว่าซ้อแอนเนี่ยก็โพสต์เหตุการณ์เรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับการโปรโมทเพลงใหม่นี้นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยที่ซ้อแอนอรดีค่ะก็มีฝากเพลงนี้ด้วยเหมือนกันค่ะบอกว่าเพลงหมอลำเพลงแรกที่ผสมผสานให้ทุกท่านได้ฟังในรูปแบบของแอนจากการถ่ายทอดเนื้อเพลงและแต่งขึ้นมาโดยพี่บอยศิริชัยคำร้องทำนองที่เข้าใจและเข้าถึงง่ายบวกกับดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์สวัสดิ์สารคามฝากทุกท่านให้กำลังใจและเข้าไปฟังกันเยอะๆนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องคะแฟนคลับเข้าไปฟังหลายคนบอกว่าโอ้โหเพราะจริงๆค่ะให้ปังนะคะขอให้ปังไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะแล้วก็เริ่มมีคน cover แล้วนะคะหลักๆก็คืออยู่ในวงหมอลำใจเกินร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเริ่มได้ยินเริ่มติดหูเริ่มมีการ cover แล้วนะคะสำหรับเพลงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะกำลังติดหนึ่งในมาแรงเลยค่ะคุณผู้ชมยังไงก็อย่าลืมไปฟังกันนะคะทางบอสบอยเนี่ยซึ่งเป็นผู้แต่งค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ได้โปรโมทเพลงนี้ช่วยซ้อแอนเหมือนกันนะคะโดยบอกว่าขอบคุณนะครับเข้าสู่หลักเดียวกันเป็นที่เรียบร้อยนี่แหละค่ะพี่น้องคะติด7ในมาแรงแล้วภายใน12ชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมตอนแรกก็10นะคะพี่น้องคะแล้วก็มา7นะคะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหสุดยอดจริงๆค่ะพี่น้องคะ บอกเลยว่าปังไม่ไหวนะคะ แล้วก็เพลงนี้ก็สนุกจริง ๆ นะคะคุณผู้ชมสำหรับออกพรรษาน้ำตาหล่นนี่ก็เพราะจริง ๆ นะคะ คุณผู้ชมใครยังไม่ได้ไปฟังต้องรีบไปฟังแล้วค่ะ บอกเลยว่าซ้อแอนเนี่ยก็ทำได้ดีร้องได้ดีนะคะ คนแต่งก็แต่งได้ถึงเนื้อถึงอารมณ์มากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะเนื้อเพลงก็ดีนะคะ พี่น้องค่ะคนร้องก็ร้องได้ดีนะคะ สื่ออารมณ์ได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็ด้วยความที่เสียงของซ้อแอนนะคะพี่น้องค่ะคือเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะคะ เพลงนี้ก็เลยถ่ายทอดออกมาได้ดีระดับหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็สำหรับนางเอก MV ตัวน้อยนะคะ ก็คือน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยก็ช่วยแม่ปั่นวิวเช่นกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นนางเอก MV ตัวน้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะได้ยินเสียงเพลงของแม่แอนนี่ก็เริ่มเต้นไซแล้วเด้ค่ะพี่น้องนี่แหละน่ารักจริงๆเลยนะคะกำลังแบบเริ่มแบบติดแม่แล้วนะคะ พี่น้องค่ะเห็นแม่ในจอนี่คุณยายเอาลงนะคะเฮ็ดคลิปริ้วลงในเสียเนาะค่ะพี่น้อง คุณยายนำคลิปลงนะคะ พี่น้องคะก็คือแบบเห็นเลยนะคะ เห็นคุณแม่ในหน้าจอนี่ก็คิดถึงเริ่มร้องไห้แบบน่ารักแห้งนะคะ พี่น้องคะแล้วก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะสำหรับน้องแฝดนะคะคุณผู้ชมยกให้เป็นที่หนึ่งในมาแรงสำหรับลูกนะคะ ลูกของศิลปินในตอนนี้ค่ะพี่น้องคะโอ้โห สุดยอดจริง ๆนะคะสำหรับน้องแฝดน้องเพชรน้องพลอยนั่นเองค่ะ ก็คือแบบยกให้เป็นที่หนึ่งในมาแรงในตอนนี้เลยนะคะสำหรับลูกของศิลปินค่ะคุณผู้ชมค่ะลองคิดกันดูนะคะว่าสมควรที่จะได้รับไหมเพราะว่าตอนนี้น้องแฝดก็มาแรงจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วหลายคนก็คือให้การตอบรับดีมากๆเลยนะคะ ก็ขออนุญาตอัปเดตคิวงานของซ้อแอนสักครู่ค่ะ วันนี้ค่ะวันที่ 18 เป็นงาน AB นะคะคุณผู้ชมค่ะงานคอนเสิร์ตตลาดฮังเลชลบุรีค่ะ อยู่ที่บ้านเก่าตำบลบ้านเก่านะคะคุณผู้ชมค่ะอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะคะ ใครอยู่ที่ชลบุรีหรือว่าอยู่ไกลๆสามารถไปพบเจอกันได้นะคะซ้อแอนอรดีแล้วก็บอสบอยศิริชัยวันนี้เป็นคอนเสิร์ตของ AB นะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งก็สามารถไปติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันได้เลยนะคะ เอาเป็นว่าเรามารอลุ้นกันนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าเพลงใหม่ของซ้อแอนเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะจะพุ่งไปอยู่ที่ลำดับเท่าไหร่ในมาแรงนะคะ ต้องรอติดตามค่ะ เพราะว่าเพิ่งปล่อยได้แค่วันเดียวตอนนี้ก็คือแบบขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ พี่น้องคะจะรอดูต่อไปนะคะ คุณผู้ชมค่ะรอดูไปพร้อมกันค่ะ ว่าจะมาขึ้นนะคะ อยู่ที่อันดับต้นๆหรือเปล่า ตอนนี้ก็คือแบบโอ้โหแฟนคลับก็คือช่วยกันปั่นช่วยกันดูยอดวิวเนี่ยเยอะมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วเพลงนี้ก็เพราะจริง ๆ ค่ะ พี่น้องค่ะนี่ถ้าได้ซ้อแอนมาร้องเนาะค่ะพี่น้องกับที่บอสบอยเพิ่นแต่งเพลงให้ร้องเลยค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าซ้อแอนทำได้ดีมากๆเลยค่ะทางบอสบอยศิริชัยเนี่ยก็คือแบบงงบ่เซาเลยนะคะ พี่น้องค่ะสำหรับบอสบอยนะคะบอกว่ามาได้ยังไง เพลงมาแรงอันดับ 7 ตอนนี้ออกพรรษาน้ำตาหล่นแอนอรดีนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเรียกได้ว่ามันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะการที่แบบว่า แต่งเพลงให้พร้อมนะคะพี่น้องคะคือนักแต่งเพลงก็ลุ้นด้วยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคะคนร้องศิลปินเองกันลุ้นคือกันนะคะพี่น้องคะสรุปแล้วก็คือตอนนี้ก็คือพุ่งเร็วมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจแล้วก็ดีใจด้วยนะคะกับซ้อแอนด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าเพลงนี้นะคะของซ้อแอนก็เรียกได้ว่ามาเร็วมากๆค่ะเพราะว่าเพิ่งปล่อยไปได้2ชั่วโมงบอสบอยก็บอกว่าหลังบ้านเนี่ย150,000แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะออกพรรษาน้ำตาล้นของซ้อแอนอรดีเนี่ยค่ะแค่2ชั่วโมง150,000แล้วตอนนี้นับมากี่ชั่วโมงคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่ามันก็น่าจะเยอะพอสมควรแล้วค่ะแล้วสิ่งที่ซ้อแอนตั้งใจเฮ็ดนะคะตอนนี้ทุกคนคือรับรู้แล้วก็เห็นทั้งหมดเลยว่าซ้อแอนทำได้ดีแล้วก็เต็มที่มากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็สำหรับข่าวดีนะคะของซ้อแอนนะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือโพลหมอลำครึ่งปีแรกลืมฮูดซิป fever นะคะก็คือเพลงลืมฮูดซิปนะคะ cover โดยคุณแอนอรดีนะคะเป็นเพลงที่ทรงอิทธิพลในสื่อโซเชียลมากที่สุดก็คือเป็นเวอร์ชั่นของซ้อแอนอรดีนั่นเองค่ะก็ยินดีกับซ้อแอนด้วยแล้วกันนะคะทำอะไรก็ปังไปหมดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ซ้อแอนต่อไปค่ะคุณผู้ชมแล้วก็รอติดตามผลงานใหม่ๆนะคะของซ้อแอนกับบอสบอยด้วยแล้วกันค่ะงานหลักๆเลยเนี่ยก็เริ่มเดือนหน้าก็คือหมอลำไอดอล2นะคะของซ้อแอนอรดีทีมสีเหลืองอย่าลืมไปติดตามกันนะคะแล้วก็เปิดฤดูกาลหน้าของหมอลำใจเกินร้อยค่ะประมาณสิ้นเดือนกันยานะคะคุณผู้ชมค่ะรวมถึงคอนเสิร์ตของอรดีแบนด์ด้วยค่ะบอกเลยว่างานเยอะจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนคลับก็รู้ดีอยู่แล้วแล้วก็ติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ ส่วนวันนี้นะคะทางเราก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตเลยค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ